การจะปู่
อ้าวเจริญพร
ค่ะปู่สะดวกแล้วเนาะว่างเนาะ
ว่างอยู่ว่างอยู่
จ้าได้ยินชัดเจนบ่ปู่
เออได้ยินชัดเจนดีทั้ง
จ่อมือแล้วโค้งสุดท้ายปู่มาโค้งสุดท้ายตัว
มาย้ำตัวเลขให้คือเก่าล่ะลูก โค้งสุดท้ายก็เอา 70 นั่นละ
จ้าโค้งสุดท้ายก็คือ
เหรอ
จ้าปู่
70ก็วิ่งก็วิ่งศูนย์ให้เก่าละ
จ้า 70 วิ่งศูนย์คือเก่า
บ่เปลี่ยนแปลงบนล่างบนเลย
จ้าปู่บนล่าง
แม่น
ค่ะ
มันมาแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้
ค่ะ
เลขสองตัวก็มี 53 คือเก่าเด้อ
อัน 53 เด้อจ้าเลขล่าง
53 เลขล่าง
จ้า
อ่ะบ่ได้ดอกไปกลับเอา
จ้า
มันก็มีสองสูตรแต่ว่ามันให้น้อยที่สุดอะนะอยากให้หลาย
ค่ะ แม่นอยู่ดอกปู่จ้าบัดที่นี่
เอาตัววิ่งมาใส่กันเลยถ้าเป็นวิ่งก็วิ่งอันนี้จับใส่ก็คือปู่บอกไว้แล้วคือ4 40นั่นจับใส่ไว้ได้เลย
ค่ะ อันที่เลขไม่มาด้วยกันนี่มันได้สี่สองตัวเนาะปู่ ปู่ว่ามันบ่มานำกันแต่ก็บ่แน่
แม่นสี่ นั่นละอันที่ไว้ทิมขึ้นแต้มหนึ่งก็คือที่หนึ่ง
ค่ะปู่
อันที่กันไว้นะเอาอีกมันมีเท่านี้
จ้า จ้าแต่ปู่ก็มัก 04
เออ แม่นปู่มักดนตรีเลี้ยงมันมักส่วนโต
มันสิบ่กอด
ที่สิมักนำ
มันสิบ่กอดคอกันมาติปู่เลขสัญจรนี่มันสิออกแปลกๆเด้มันสิบ่มาบัก44ซะบ่
ก็แนวที่เอฟที่มักก็จัดไว้ก็ได้ปู่ว่า
จ้า
มันมานำกันเฮาก็กันไว้ก็ได้แต่ว่ามันมาแบบว่าเลขสัญจรเนี่ยมันบ่ได้นอนมันออกแปลกๆเออเอาของต้นออกแปลกๆ
แม่นอยู่ค่ะ แม่นอยู่เจ้าค่ะ
เขาจะไปตามแต่เอาแต่สูตรเขาก็เอาจัดเอฟที่ก็จัดแปลกๆไปนี่ทีนะ
จ้า มันสิออก
แล้วก็จะไปจัดหลายเด้อมันสิเปลียงเงินจัดจักบาทหนึงเสียก็พอ
จ้าพอได้ฟังนำเนาะพอได้เบิ่ง
จัดจังหลาย แม่นเอาได้ฟังนำเพิ่นนี่พอได้เฮนำเพิ่นนั่นน่ะ
เพราะว่าเลขออกแปลกสองงวดติดแล้วเด้ออัน700กับอัน 377นี่
นะ แม่นออก แปลกแล้ว
จ้าแต่ว่าเลขสามตัวปู่ก็ยังคงเดิมเนาะ070ให้ตัดเอา
แม่นก็ตัดเอาผมว่าศูนย์เอาตัวศูนย์ก็เอาศูนย์อีกก็ได้มันมาสิแหละศูนย์มาสิมันแบบแปลกๆขึ้น
จ้า
เฮ็ดสองเที่ยมันตกตัวนี้ก็นะ
ค่ะปู่มันสิมาให้00อีกบ่
เอา
โอ้ยเลข
มันมาแบบนี้ก็เอาบางทีนะ
ค่ะปู่ แต่ว่าปู่บ่ฝันหยังแม่นบ่งวดนี้บ่ฝันบ่หยังแม่นบ่เจ้าค่ะ
ที่ วันนี้บ่ฝัน
แต่ว่าคิดว่า
ตั้งแต่มื้อแรกเราฝันว่าได้ สิ่งของคือได้เงินน่ะนะ
ที่ปู่เว้าสู่ฟังว่าเลขสิเข้าแล้วล่ะว่าฝันดีว่า
ฝันคือเดียวนะ
จ้า
เอาคนดีเนี่ยคือเอาเงินมาถวาย
ค่ะ
คืนเดียวน่ะสองเที่ยหูเมียแล้วก็เอ้าฝันเท่านี้บางทีนะ
โอ้เจ้าค่ะ
บัดนี้ก็มาแล้วมื้อก็ฝันอีกทีแม่
จ้า
บัดนี้จากนั้นแล้วมันเป็นสิ่งของเป็นของใช้ของกินจังซี่ของใช้จังซี่แม่เป็น ผ้าเป็น จังซี่แม่เที่ยสองนั่นน่ะคืนที่สองนั่นน่ะมื้อเดียวกันคืนเดียวละแต่ว่าฝันสองเที่ย
จ้าปู่ จ้าปู่
แบบเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่า มันได้คนละอย่างนี่นะ
ค่ะปู่ จ้า
นั่นล่ะมันบ่เรียกเลยนี่ก็
อัน จ้าปู่ก็เลย
ฝันทีเดียวเลยนี่แหละ
ค่ะปู่ก็เลยคิดว่าเลขเข้าแล้วล่ะเพราะว่าปู่เฮ็ดสูตรหวยแล้วเนาะแล้วบัดนี้ก็ไปฝัน
แม่น
เจ้าค่ะ สาธุเด้อเป็นยังบุญเด้อ070นี่ออกตัวนี้เด้อ
ว่าตัวให้ที่เพิ่นเฮ็ดได้แค่เนาะอันว่า
แม่นเจ้าค่ะซื้อไว้จัก3ตัวนี่ไปสัก3กับนี่เนาะตัวละ10บาท5บาทก็ได้อยู่เด้3ตัว
แม่น
ให้มันออก 3 ตัวนี่
งวดบางหัน งวดนี้มันเข้าเลขสามตัวแต่ว่ามันเป็นเลขสามตัวแพ้แต่ว่ามันเป็นหกชุดเด้
เจ้าค่ะ
แต่มันไปเป็นเลขมันไปถึงเลขโต๊ดบ่เนี่ยโต๊ดมันออก700เนาะ
เจ้าค่ะ
บัดนี้ทั้งที่มันได้0007จังซี่นะ
จ้าปู่
มันเลขโต๊ดสามตัวนั่นน่ะ
จ้า
มื้อนี้มาเฮ็ดเลขเอามาเป็นตัวเก่า มาแบบนี้เนาะบัดนี้ทะเลบัดนี้อะไรอย่างมัน ถ้ามันเลขออกแปลกแบบเฮาสัญจรแบบหาอย่างมันออกแบบเฮาบ่คิดน่ะนะก็
แม่นอยู่ค่ะปู่มันออกวันเสาร์อีก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมันออกแล้วของนี่นะ
ค่ะออกวันเสาร์อีกนะก็เลยว่าจังได๋น้อ บ่แน่ดอกบ่แน่นอนเนาะปู่
แม่นๆเฮาก็คาดคะเนบ่ได้
จ้าปู่เอาคันซั่นโค้งสุดท้ายนี่เอาจังใดก็สุดท้ายแล้วให้สินให้พร FC แฟนช่องผู้เพิ่นจอเพิ่นซ้อมอยู่เนี่ยค่ะปู่
ขออวยพรให้เททุกผู้ทุกคนเด้อมีพลามัยสมบูรณ์ผลความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มี ของวดนี้ขอให้มีสุขมีชัยนำปู่เด้อเลขมันเข้ากันต้นกันสองสูตรกะ ปู่ก็มั่นใจนะแต่ว่ามันสิมาให้เฮาบ่ซั่นล่ะเฮาบ่เลขสัญจรนำขอให้อุทิศทุกผู้ทุกคนให้พิจารณาให้ดี
จ้า
ก่อนจะลงทุนวันนี้ขอให้ มีสุขมีชัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรง นำกันทุกผู้ทุกคนด้วยคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
สาธุเจ้าค่ะนมัสการปู่
เจริญพร
ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขของปู่ลึกลับให้ฟังเด้อค่ะ ปู่ลึกลับบุรีรัมย์โค้งสุดท้ายจ้ะ ก็ยังคงเดิมค่ะ ฟันไปที่บนล่างวิ่ง 0 จับให้สามตัวเม็ดเดียว 070 จับคือ 70 เด้อค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาว่าให้จับ 00 ไว้นำแน่ค่ะ บ่แน่นอนเด้อค่ะ ก็ตามนี้ อีกสูตรหนึ่งได้เฉพาะเลขล่าง 53 ตัวเดียวโคโล เลขชอบปู่ก็ยังคงเดิม 04 เลขชอบปู่นี่ได้มาจากไสวะติ เดี๋ยวสิเบิ่งต่องวดจ้ะ ที่ปู่ปล่อยต่องวดเด้อค่ะ สูตรหนึ่งนี่ นี่ค่ะ สูตรที่สองนี่คือ 53 สูตรที่สามนี่ของปู่นี่ สองตัวมาตัว 4 4 สองตัวพี่น้อง ก็คือได้ 4 กับ 4 มันชนกัน สองตัวมาตัว ปู่เพิ่นก็เลยมัก 04 ก็ว่าเพิ่นสิมัก 04 นี่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่กะบ่แน่ อาจจะกอดคอกันมาก็ได้ 44 แต่ว่าสองตัวเนี่ยมันบ่มานำกัน นานๆ อาจจะมาที อันนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่ง บ่แน่เด้อค่ะ สัญจร อาจจะมา 44 ก็ได้ อิหยังก็บ่แน่นอนเนาะค่ะ กะตามนี้ กะถือว่าแบ่งปันค่ะ ทางปู่ลึกลับเพิ่นกะเว้าให้ฟังว่า เพิ่นเฮ็ดสูตรหวยชุดนี้แล้ว เพิ่นฝันตั้งแต่เฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่ปล่อยต่องวดพุ้นละ ฝันว่าญาติโยมเอาเงินมาถวายแล้วกะตื่นไปเข้าห้องน้ำก็ยังฝันว่าญาติโยมเอาของมาถวายหลาย เพิ่นก็เลยคิดว่าสูตรหวยนี่เข้าแล้วจ้ะ ก็เลยบ่ได้คิดว่าจั่งใด แต่ว่าฝันดีก็คือสูตรก็เลยเข้าแล้ว เลขมีแค่นี้จ้ะ เอฟซี แคปหน้าจอจ้า ถือว่าบ่หลายหางค่ะ สำหรับเลขปู่ลึกลับบุรีรัมย์ เข้าก็คือสามตัวแตกไปเลย บ่เข้าก็หลุดไปเลยพี่น้อง ก็บ่ต้องเสี่ยงหลายจ้ะ เอาตามทุนเจ้าของเด้อพี่น้องค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด สูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ บ่มีไผรู้ว่าเลขสิไปจั่งใดมาจั่งใด ที่สำคัญงวดนี้เป็นหวยสัญจรเนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ สาวบ้านนาก็นำมาเป็นแค่แนวทางจ้า มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อค่ะ เอาเห็นคลิปนี้รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ